กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้มาอยู่กับบ้าวลุยท่ามกลางบรรยากาศเย็นๆอยู่ในฮ่มไม้แปลกทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนบ่ายนะทุกคนเนาะประมาณสองโมงทุกคนที่บ้าวลุย ก็ได้พักได้ผ่อนจากเวียกจากงานเนาะออกมาจากหัวจากสวนเนาะก็ได้หาโอกาสมานั่งเอาบรรยากาศเย็นๆกลางฮ่มไม้แปลกนี่แหละแล้วก็จะมาถ่ายคลิปวิดีโอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะในท่ามกลางป่าแปลกแล้วก็ตอนบ่ายๆเนาะทุกคนสำหรับเรื่องราวดีๆในมื้อนี้บ่าวลุยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมไปฟังเรื่องราวดีๆของ คนเวียดนามหรือว่าสาวเวียดนามเนาะที่เพิ่นได้มาอาศัย อยู่ในเมืองไทยทุกคนบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาเฮ็ดเวียกบ่หรือว่ามาศึกษาอีหยังเนาะแต่ว่าเพิ่นได้มาเว้าเกี่ยวกับ การดำรงชีวิตอยู่ในเมืองไทยทุกคน และก็สิ่งที่เฮ็ดให้ตัวเพิ่นเองมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่มาอยู่เมืองไทยว่ามีอันใดแด่ทุกคน แล้วก็น้องเพิ่นก็ยังได้เว้าถึงนิสัยใจคอของคนไทย และก็มารยาททางสังคมของเมืองไทยเนาะว่าเพิ่นปฏิบัติอันใดและก็แตกต่างจากชาวเวียดนามในการปฏิบัติแนวใดแด่เนาะเราจะไปรับฟังน้องเพิ่นออกมาเว้าความจริง และก็สิ่งที่เพิ่นพบเจออยู่ในเมืองไทยว่าแตกต่างจาก ในประเทศของเพิ่นแนวใดแด่เนาะก่อนอื่นบ่าวลุยก็ต้องขอขอบใจแล้วก็ต้องขออนุญาตเด้อเรื่องราวดีๆนี้เนาะจากน้องมินทุกคนซึ่งว่าเป็นสาวเวียดนามที่เพิ่นได้มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยอะไรเนาะว่าเรื่องราวของน้องจะเป็นอะไรแล้วเราจะไปรับฟังรับชมพร้อมๆกับบ่าวลุยเนาะเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเราไปเบิ่งไปชมไปรับฟังเรื่องราวของน้องมินเลยเนาะว่าจะเป็นไดแล้วเราจังมาลมกันหลังจากที่รับชมวิดีโอนั้นจบไปทุกคนไปเลย
ใช้ชีวิตอยู่ที่นี้มันเปลี่ยนตัวมีนได้ยังไงมินว่าแม่ของมินก็ภูมิใจในตัวมินมากๆเลยค่ะ
อืม <chuckles> อืม
<laughs> ใช่ <laughs>
<chuckles>
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องฉันใช่พูดไทยนี่คือมินค่ะ
สบายดีน้องมินเนาะ อืม เออ
แล้วก็เป็นคนเวียดนาม
อืม
กำลังทำงานแล้วก็อยู่ที่กรุงเทพประมาณสามปีกว่าค่ะ
โอ้สามปีแล้วทุกคนเนาะ
มินกำลังเรียนภาษาไทยแล้วก็ภาษาไทยมันยังไม่เก่งมากนะคะ
อืม
ถ้าแบบมินพูดอะไรไม่ถูกหรือว่าใช้คำศัพท์อะไรไม่ถูกก็มาบอกมินนะคะ
อืม
แล้วก็ขอขอบคุณมากๆทุกคนที่มาดูวิดีโอของมิน มินก็รู้สึกอุ่นใจมากๆเลย แล้วก็มีบันดาลใจที่จะฝึกภาษาไทยให้มันเก่งขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ topic นี้มินว่ามันจะสนุกแน่นอนนะคะ ก็คือมินใช้ชีวิตอยู่ที่ไทยสามปีกว่าแล้ว แล้วก็การใช้ชีวิตอยู่ที่นี้มันเปลี่ยนตัวมินได้ยังไง แล้ววันนี้มินจะมาคุยกันนะคะ ถ้าทุกคนชอบวิดีโอของมินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในโซเชียลแล้วก็กดกระดิ่งกดติดตามได้เลยนะคะ โอเคค่ะ มาคุยกันค่ะ สิ่งที่หนึ่งที่มินรู้สึกมินก็เปลี่ยนนิดหนึ่งก็คือ มินเป็นคนที่แบบเรียบร้อยมากขึ้น ก็คือมินอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็กรุงเทพก็คือจังหวัดที่แบบใหญ่ที่สุดในไทยแล้วก็มีคนเยอะที่สุดใช่ไหมทุกวันที่มินไปทำงานเห็นทุกคนแบบรีบๆไปรีบๆเดินแล้วก็รถไฟมันก็เต็มไปหมดเลยอะไรแบบนี้แต่มินเห็นว่าในความเร่งรีบและคึกคักนั้นก็คือเป็นความเรียบร้อยอยู่ตรงนั้นเลยเช่นเวลามินไปห้องน้ำหรือว่าเวลามินเข้าร้านอาหารอะไรแบบนี้ก็ทุกคนจะตามคิวไปหมดเลยค่ะไม่มีใครจะดันกันอะไรแบบนี้มินก็รู้สึกมันอืมเรียบร้อยมากๆเลยค่ะก็คือมินรู้สึกว่าทุกคนอืมตามนิติที่ไม่มีใครบอกใครแต่เราก็รู้เองเราต้องทำแบบนี้ต้องตามคิวต้องแบบ ให้ที่นั่งให้คนเอ่อที่แบบไม่สบายหรือว่าสตรีมีครรภ์ความที่แบบน้อยๆแบบนั้นแต่ทำให้มินรู้สึกว่ามันเรียบร้อยมันมันอุ่นใจถ้าทุกคนมีโอกาสไปเที่ยวที่เวียดนามแล้วก็อืมอาจจะเข้าใจได้นะคะเพราะว่าที่เวียดนามเรายังไม่มีนิสัยแบบอืมตามคิวอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ตัวมินก็ตามแบบนิติของคนไทยเลยค่ะเช่นเวลาเข้า บี ที เอส อะไรแบบนี้ถ้าเห็นผู้ใหญ่หรือว่าเห็นผู้แก่อืมหรือว่าเห็นเด็กๆก็มินก็ให้ที่นั่งของมินให้เขาไปเลยแล้วก็ก็รู้สึกแบบดีใจมากๆเวลามินทำแบบนี้ค่ะแล้วก็สิ่งที่สองเวลามินอยู่ที่นี่แล้วก็เห็นทุกคนแบบเวลาผ่านพระพุทธเจ้าก็คือเขาไหว้ไปหมดเลยมินก็เลยแบบตามนิติแล้วก็มันคือแบบนิสัยที่มินรู้สึกมันดีมากๆเลยมินไม่รู้จะอธิบายแบบไหนแต่ก็รู้สึกแบบดีมากๆเลยเวลาเราทำแบบนั้นที่เวียดนามเชื่อในพระพุทธเจ้านะคะแต่จะไม่ไปวัดที่บ่อยๆเหมือนคนไทยนะคะแค่แบบไปวัดในวันที่แบบสำคัญมากๆเลยส่วนใหญ่ที่เวียดนามเราก็ไปวัดเวลาแบบมีงานที่แบบใหญ่ๆเหมือนในเต็ดของเวียดนามเต็ดก็คือ ตรวจของคนเวียดนามนะคะสิ่งที่สามนะคะมินรู้สึกว่ามินเป็นคนที่แบบใจเย็นขึ้นเพราะว่ามินรู้สึกว่าคนไทยเก่งมากๆเลย ที่แบบเก็บความรู้สึกของตัวเองไม่ใช่เหมือนคนเวียดนามหรือว่าเหมือนตัวมินก็เลยแบบเวลาไม่ถูกใจอะไรก็ก็บอกอะไรแบบนี้แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเราเป็นคนที่แบบไม่ดีแต่คนไทยก็คือ ใจเย็นมากๆเลย ส่วนใหญ่คนที่แบบมินเคยคุยกันก็เป็นคนที่แบบใจเย็นมากๆเลย แล้วก็มันทำให้มินไม่อยากเป็นคนที่แบบใจร้อนแบบนั้น แล้วก็อยากเปลี่ยนตัวมินค่ะ มินอยู่ที่ไทยประมาณแบบสามปีกว่าแล้วใช่ไหม มีสองครั้งที่มินแบบเป็นคนใจร้อนมากๆกับคนไทย ในวันนั้นมินกำลังดูบอล แล้วก็สั่งอาหารนะคะ แล้วก็มีคนที่แบบส่งพิซซ่าเขาโทรหาเขาไม่รู้ว่าทางอะไรแบบนี้ โทรหามินแบบหลายครั้งเลย สิบห้าหรือว่ายี่สิบนาทีอะไรแบบนี้เขาก็ถึง แล้วก็เขาถามว่าแบบ ที่นี้คือร้านพิซซ่าใช่ไหม ก็เลยแบบว่าเขาทำไมไม่รู้ทางก็ต้องโทรหา call center ของคุณ ทำไมโทรหาเราอะไรแบบนี้ แล้วก็วันนั้นมีคนลง security ของคอนโดของมินเขาเห็นทั้งหมดเลย แล้วก็ วันต่อไปเหมือนเขากลัวมินอะไรแบบนี้ เพราะว่าเห็นมินดุมากๆเลย เป็นรู้สึกแบบไม่เข้าใจ แล้วก็สัญญากับตัวเองเราจะไม่แบบใจร้อนแบบนั้นอีกไปแล้ว เพราะว่าเหมือนทุกคนกลัวเราไปหมดเลยค่ะอืมรู้สึกว่าความสับสนคนอื่นของมินก็ลดไปแล้ว อย่างเช่น เวลามินเข้าร้านคาเฟ่อะไรแบบนี้ที่เวียดนามนะคะ เราต้องแบบเก็บของของเราไปถ่ายรูปไปไหนก็เอาของของเราไปหมดเลย แต่อยู่ที่ไทยเหมือนว่าหลอดไฟขึ้นค่ะเอ่อไปร้านอาหารหรือว่าร้านกาแฟก็ไม่ต้องเก็บของของเราขนาดนั้นค่ะ แล้วก็เวลาเดินทางก็ไม่ต้องเก็บโทรศัพท์ของเราที่เวียดนามเขาทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ มันจะต้องแบบระวังกันเกี่ยวกับกระเป๋าอะไรแบบนี้ค่ะ ที่ไทยเราจะรู้สึกว่าหลอดไฟขึ้น สุดท้ายก็คือมินทำอาหารบ่อยขึ้น อันนั้นก็คือสิ่งที่มินภูมิใจในตัวเองมากๆเลยค่ะ เพราะว่าที่เวียดนามนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือมีแม่ของมินทำอาหารนี่มิน หรือว่ามินจะสั่งอาหารข้างนอกอะไรแบบนี้ แต่ที่ไทยเพราะว่าอาหารของไทย ส่วนใหญ่ก็คือมันๆนิดหนึ่ง เพราะว่ามินเป็นคนเวียดนามชอบกินอะไรที่แบบไม่มันผักเยอะๆ มินก็เลยทำอาหารเอง แล้วก็รู้สึกแบบดีใจมากๆเลยที่เราทำอาหารเก่งขึ้น ใช่ แล้วก็มินว่าแม่ของมินก็ภูมิใจในตัวมินมากๆเลยค่ะ <laughs> ใช่ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาดูวิดีโอของมินวันนี้นะคะ
เอาเป็นจั่งใดเด้เนาะพี่น้องหลังจากที่ได้เบิ่งเรื่องราวชีวิตของอ่าน้องมิ้นที่เพิ่นดำรงอ่าชีวิตอยู่ในเมืองไทยเนาะทุกคน ซึ่งว่าเพิ่นเอ่อซึ่งน้องเพิ่นก็เป็นอ่าสาวเวียดนามที่ได้มาอาศัยอยู่ในเมืองไทยเป็นเวลา สาม ปีแล้วทุกคนก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างจากประเทศไทยเนาะโดยเฉพาะก็แม่นอ่ามารยาททางสังคมบ่ว่าจะเป็นอ่าการขึ้นรถเมล์โดยเฉพาะก็แม่นการมีน้ำใจต่อกันเลยทุกคนเบาหลุยคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญเลยเนาะเกี่ยวกับอ่าการมีน้ำใจการแบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็คือดังที่น้องว่าเนาะเกี่ยวกับการขึ้นรถเมล์เนาะโดยที่เราเห็นอ่าเด็กน้อยผู้เฒ่าแล้วก็คนที่ว่าท้องเนาะเราก็มีน้ำใจยอมเสียสละให้บ่อนนั่งของตัวเองให้คนที่แบบว่ากำลังลำบากกว่าเราให้เพิ่นได้นั่งสบาย อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีทุกคนแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเนาะน้องเพิ่นก็ยังได้เว้าถึงอ่าทางด้านวัฒนธรรมเนาะเกี่ยวกับการเข้าวัดเข้าวาทำบุญอีหยังทุกคน ที่ว่าคนไทยเป็นคนที่ว่ามักทำบุญเนาะซึ่งว่ามันแตกต่างจากคนเวียดนามที่ว่ามักทำบุญในช่วงอ่าเป็นบุญอีหยังใหญ่ๆแต่ว่าคนไทยนี่เฮ็ดเป็นปกติเพิ่นก็ยังได้ว่าการเปลี่ยนนิสัยของตัวเพิ่นเองแหละจากคนที่ว่าใจร้อนก็เฮ็ดให้กลายเป็นคนใจเย็นและก็มีเมตตาหลายขึ้นทุกคน อันนี้บ่าวลุยคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแหละเนาะจะเพื่อมีการปรับปรุงและก็เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ว่าเป็นคนที่ดีและก็เป็นคนที่น่านับถือแล้วก็เฮ็ดให้คนอื่นอ่าอยากอยู่นำเฮาแล้วก็อยากอ่าลิ้นนำเฮาเนาะทุกคน ถ้าเฮาเป็นคนใจร้อนนี่อย่างคนอื่นอาจจะย้านหรือว่ากลัวได้ดังที่น้องมินว่าแหละเนาะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆของน้องมินเนาะที่บ่ลุยได้นำเอามาแชร์แบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมสำหรับเรื่องราวดีๆอ่าของคนเวียดนามที่เพิ่นได้มาอาศัยอยู่ในเมืองไทยเนาะ ถ้าหากพี่น้องให้มีความคิดเห็นแนวใดที่แตกต่างจากบ่าวลุยเว้าไปก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมบอกบ่าวลุยได้เด้อเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวลุยก็จะขออำลาปจากเพียงส่ำนี้เนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย